โอเค กราบสำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์อยู่ที่สถานีสำโรงนะครับผม บ่าวปีเตอร์มาเดินทางไกลมากครับผม ตอนนี้มาเก็บภาพบรรยากาศอยู่สถานีสำโรงเองนะครับผม ไปรับชมเลยครับผม เป็นสถานี BTS นะครับผม โอ้ย สุดยอดพี่น้องครับผม ไปรับชมเลยครับผม มื้อนี้มากับน้องสาวลาวนะครับผม สบายดีจ้า ความรู้สึกจั่งใดครับผม มาเที่ยวเมืองไทยในครั้งแรก เข้ากรุงเทพนะครับผม นี่ ว้าว ห้องนี่แหละ
รถไฟ รถไฟ
ว้า รถไฟพี่น้องครับผม มากับสาว คูณสาวลาวนะครับผม มื้อนี้มาเที่ยวเนาะ จั่งใด ความรู้สึกจั่งใดล่ะ คน ว้า พี่น้องเอ๋ย สถานีพี่น้อง สุดยอดจริงๆ นะครับผม โอ้โห โครงสร้างเส้นทางรถไฟพี่น้อง ใหญ่มากครับผม แล้วก็แข็งแรงนะครับผม บ่าวปีเตอร์ก็มาครั้งแรกนะครับผม เดินทางไกลมากนะครับผม มาจากอ้อมน้อยเพื่อจะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มากับสาวลาวนะครับเนาะ ก็เลยมาสัมผัสบรรยากาศอยู่ที่นี่นะครับผม
กรุณาอย่าวางปลายเท้าชิดขั้นบันไดเลื่อน
ว้าว สุดยอดเลย ไปรับชมเลยครับผม ว้าว เห็นบ่ทุกคน นี่มาสัมผัสกับสาวลาวก่อนนะ ม่วนบ่ล่ะ ม่วนบ่
ม่วน
ม่วน ม่วนหรือเมื่อย
ม่วน
ม่วนเนาะ มาครั้งแรกแม่นบ่ ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น เต้นให้เบิ่งแหน่ จึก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  อันนี้ก็จะพาน้องเพิ่นมาเที่ยวครั้งแรกนะครับผม นั่งรถไฟนะครับผม ทั้งวันเลยครับผม นี่ ไปแล้วบ่ เดี๋ยวก่อนติ ตอนนี้อยู่ไสฮู้บ่ ฮึ ไปหาไผ หาน้อง อ๋อ อันนี้มานัดเจอน้องอยู่ไสเนาะ อยู่บิ๊กซีเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าบิ๊กซีอยู่ไส
ยังหาบ่พ้อ
ยังหาบ่พ้อพี่น้อง ตอนนี้นะครับผม กะโทรนัดน้องสายเนาะ กะ
นึกว่าบ่มาบ่
น้อง
ไกลแฮงเลย
สาวหลาบอกว่าตอนแรกมาบ่ถึกเนาะ ก็ตื่นเต้นนะครับผม ไปเลยครับผม ทุกคนรับชมนะครับ เบบ <laughs>
อ้าว ขี่รถไฟ
ไป ย่างไปมื้อนี้ พาเบิ่ง เห็นบ่ความงาม สถานีรถไฟเมืองไทยพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ย สาวลาวก็เว้าบ่ออกนะครับเนาะ มาครั้งแรกนะครับผม ก็ตื่นเต้นแน่ครับผม ตื่นเต้นมากๆ ครับ
อยากมาถ่ายรูปเลย
จนบ่อยากให้ถ่ายรูปพี่น้อง เพราะว่าน้องเขาตื่นเต้นเนาะ มาครั้งแรกจริงๆ ครับ นี่บ่าวปีเตอร์ก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศอยู่บนสถานีสำโรงนะครับผม สำโรงนะครับผม บ่าวปีเตอร์ก็มาครั้งแรก แล้วก็พาน้องเพิ่นมานะครับผม ก็มาเที่ยวชมบรรยากาศนี้นะครับผม ว้าว นี่ มาเบิ่งน้องสาวลาวเพิ่นอ่านหยังเนาะ เห็นบ่สถานี เพิ่นเบิ่งป้ายนะครับ
15 สถานีเฮามานะ
ก็ 15 ไง อันนี้ก็รถไฟมาจากสยามนะครับผม ของ เอ้ย สุขุมวิทนะครับผม นี่นะครับทุกคน
นี่นะครับ
สาวลาวตื่นเต้นนะครับ
ไปถืกบ่ถืกบ่ฮู้เลย
บ่ฮู้เลยแม่นบ่ โอ้ อันนี้คือมาครั้งแรกแม่นบ่
มาหลงทางนี่ไห้งากๆ เลย
หลงทางไห้งากๆ เลย โอ้ย เดี๋ยวข้อยสิถิ่มอยู่นี่แหละครับ เว้าหยอกเด้อครับผม พี่น้อง รถไปสุขุมวิทนะครับผม จุดหมายปลายทางนะครับ สุดอยู่ที่สุขุมวิทนะครับผม
รถไฟฟ้า BTS ขอความร่วมมือทุกท่าน
บ่มานี่
รถไฟฟ้าขบวนนี้
มา มาครับ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่ก่อนนะครับผม
สุดท้าย ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปสถานี
ปลายทาง อุ้ย ตื่นเต้นบ่
กรุณาออกจาก
นี่พี่น้อง สถานีสำโรงนะครับผม แล้วก็
Please wait for the next train.
อันนี้บิ๊กซีนะครับผม บิ๊กซีสำโรง ว่าจะไปหาน้องอยู่นี่นะครับผม นี่นะครับ บิ๊กซีสำโรงครับผม ว้าว โอ้ รถไปแล้วครับ ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งที่ปีเตอร์อยู่ที่รถวิ่งอยู่นี่จะไปสยามนะครับผม โอ้ ทางนี้นะพี่น้อง ตึก เก็บภาพบรรยากาศนะครับ อยู่ชั้นบนเด้อครับ มีแต่ตึกนะครับผม ฝั่งโน้นนะครับ เมื่อกี้นี้บ่าวปีเตอร์บ่ได้เซ็ตกล้องเนาะ มัวแน่ครับผม ว้าว เก็บภาพบรรยากาศเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม เห็นบ่ทุกคน ถามน้องเพิ่นบอกว่ามาครั้งแรกบ่อยากถ่ายรูปถ่ายหยัง บ่อยากออกกล้องว่าซั่น เพิ่นว่าตื่นเต้นเนาะครับเนาะ ที่บ่าวปีเตอร์จะพาน้องเพิ่นมาเที่ยวกรุงเทพนะครับผม สิพาน้องเพิ่นขี่รถไฟทั้งวันเลยครับมื้อนี้ ตอนนี้บรรยากาศดีครับผม ก็มืดครึ้มๆ แหน่ครับผม โอ้โห ดีมากเลยครับวันนี้นะครับเนาะ นี่รถไฟกำลังจะมานะครับผม ว้าว เห็นบ่ทุกคน นี่แหละสถานีนะครับ มาอัปเดตสถานีนะครับผม สำโรงนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามวางสัมภาระหรือสิ่งของทิ้งไว้บริเวณสถานี ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded, do not leave
สาวลาวมาเที่ยวครับผม ปิดคลิปหน่อยจ้า ปิดคลิปให้หน่อย จบคลิปนะ
บอกยังไงล่ะ
เอา
จบคลิป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะ มาเที่ยว มาเที่ยวครั้งแรกแม่นบ่ แม่น ไปรับชมเลยครับผม บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ อย่าลืมบ่กดข้ามโฆษณาให้บ่าวปีเตอร์เด้อ ขอบคุณครับ พี่ๆ และ FC มาให้กำลังใจครับผม ขอบคุณครับผม สกายวอล์คครับ